สวัสดีครับ มาต่อไปก็ ซื้อเสียงก็เหมือนเดิม ต้องขออภัยนะเป็นสายฟรีนะ สายฟรีก็ จุกๆนะครับ จุกๆไป <coughs> น้องช่วยพี่ด้วย โอเค เอาอย่างชอบ ทั่วไปน้องช่วยพี่ด้วย บันทึก CVC
น้องช่วยพี่ด้วย
เนาะ อย่างรั่ว
น้องช่วยพี่ด้วย
เหลือไอ ซื้อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ยังอยู่กับ ชุดนี้เหมือนเดิมนะครับนะ เหมือนเดิมไว้ช่วยด้วย ชุดเอกเหมือนเดิมนั่นแหละ
Stay lucid.
เบียร์ไปไหน มันอยู่กี่วันชุดเนี้ย14 วันนะครับ ถ้าจะเอาให้ได้ชัวร์นี่ก็เติมประมาณพันไหมพันไหม เอาให้ได้ชัวร์นี่ก็ประมาณ พันเอ้307เอ้375 บาทก็น่าจะได้อยู่มั้งนึกไม่ได้วะ ไม่ได้ราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆน่าจะต้องเติม749 บาทนะครับค่อยได้ชัวร์ โอ้ยอยากได้วะ <laughs> ทำไงอ่ะโอ้อยากได้มากเลยอ่ะ เงินผมยังไม่หนาวช่วงนี้ขอไป ไม่หนาจริง โอ้ย กลัว เติมแล้วไม่ได้อะไรเงี้ย เติม370 กว่าบาทมันจะได้เหรอวะ
I trained myself for this on Bermuda.
อยากได้ชุดพี่เอกมาก
I'm special enough to be the chosen one.
น้องช่วยพี่ด้วย เวลาลุยแล้ว น้องช่วยพี่ด้วย
อย่างรั่ว
น้องช่วยพี่ด้วย
สนุกพีแล้วครับรอบนี้ สนุกพี
น้องช่วยพี่ด้วย
<laughs> มีหลอนนะกูบอกเลย หลอนเสียงพี่เอกแน่นอน <laughs> เร้าใจแน่นอน เดี๋ยวนะเอาไปก่อน อุ้ยเหี้ยตกใจมึง
น้องช่วยพี่ด้วย
มึงคงต้องช่วยกูจริงก็แหละ เพราะว่ากูปะทะแล้ว ยิงไม่โดนเหี้ยสักอย่าง อุ้ยเหี้ยมันยิงเป็นว่ะ เดี๋ยวนะ
น้องช่วยพี่ด้วย
กูว่ากูต้องกดแล้วแหละ มึงมันไม่อยากช่วยกูพวกเนี้ย โอ้ย
Kill.
<coughs> ทำไมพากันตายง่ายอย่างวะ อันนี้บอกตัวเองไหม
Time to get some pizza and regroup.
ตั้งใจหน่อยวัยรุ่น เดี๋ยวเสียฟอร์ม ชุดนี้ดีนะมัน ดูเรียบเรียบเรียบดี นี่นะเข้าเขา เข้าเขามาก
น้องช่วยพี่ด้วย
เจอแล้ว โถ่เว้ย ไอ้เหี้ยมันเล็งยิงแรงจัง มันเอาปืนอะไรยิงวะแย่งยิงโคตรแรงเลย
น้องช่วยพี่ด้วย
เนี่ย มาตรงนี้ก็แตกดิ กูเรียกว่าศัตรูไอ้เหี้ย ตัวนึงอยู่ไหนวะเฮ้ยหลังไหมหลังกูไหม แป๊บๆไหมเมื่อกี้นี่ หลอนหรือเปล่าวะ เจอเหรอเจอเหรอ เจอไหมมันยิงอะไรอ่ะ เอ๊ะอยู่ไหนของมันวะ เล่นซ่อนแอบหรือไง เออกระตุกทำไม สวยมากน้อง ต้องเปลี่ยนปืนมาช่วยแล้ว <coughs> เอาอะไรดีวะสไนมันเล็งยากอันนี้ไม่เล่นไม่เป็น เล่นสไนไม่ค่อยเป็นวะขอไป เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนแป๊บนึง <coughs> เปลี่ยนท่าก่อนเปลี่ยนท่าก่อน โอ้ยต้องจริงจังหน่อยเฮีย แป๊บนึงแป๊บนึง
น้องช่วยพี่ด้วย
อยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวละ หลังไหมหลังกูไหม ตรงไหนวะ หลังหรือข้าง หลังหรือข้างหน้าฮะไปรุ่น ขอโดกขอโดกเฮ้ยเดี๋ยวละ ยิงกันตัวเอ้ยนี่ไง โอ้ยเอ้ย ทำไมกูไม่เล่นอีกปืนหนึ่งวะ โอ้ย อยู่คนเดียวแล้วมันเหงาใจ แม่งโคตรโคตรโคตรอันนั้นเลยเมื่อกี้เนี่ยโคตรลน <laughs> อย่างรั่วเหี้ยโอ้
ขอของหน่อย
ใครดูเมื่อกี้เนี่ยอับอายมากเลย
น้องช่วยพี่ด้วย
ภรรยามาดูเยอะนะครับไม่ได้อย่าดูเยอะ <laughs> จริงจังหน่อยวัยรุ่น หายใจ บ่ทั่วท้องเมื่อเธอเก ว่าไงครับวัยรุ่นเนี่ย เฮ้ยอีจากุล่า มึงไม่เห็นเหรอสัตว์
ขอบคุณนะ
อย่าออกไปแบบนั้นดิ โดนยิงหรอก เข้าใจที่กูพูดไหม โลน โอ้ยเหี้ย เยี่ยมมากคู่หู ช่วยกู
ช่วยด้วย น้องช่วยพี่ด้วย
ไม่ต้องช่วยแล้วโอเคเยี่ยม
เอาอย่างเรื่อง เยี่ยมเลย
กดไลค์ไป เสพหมีเสพแมวกันไป กูว่าเอาก่อนดีกว่า ยิง2วิแตกไอ้เหี้ยพอแล้ว
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
กองพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย
อี
น้องช่วยพี่ด้วย
มีหลอนหูในใจเธอ เหี้ย เหี้ยพ่อมา โอ้ยโดนเต็มกู สุดยอดเลยครับพี่ เออโอ้โหแม่งเอ้ย โอ้
น้องช่วยพี่ด้วย
โอ้ยเอ้ย คอย เอาอีนี่มึง อีมึง <laughs> ทำแล้วอย่างเจ๊3-1ไม่ถือว่ารุมหรอก จัดไป แสดง M4 มันรู้เรื่อง <coughs> มันบีบเข้ามาแล้วนะ ทำอะไรก็ทำครับ นั่นแหละ สวยงาม ผมไปยิงข้างบนเลยดีกว่า ไอ้นี่มันเห็นอยู่แล้วนะครับ มันรอออกมาเท่านั้นเอง อีนี่ ผมใช้ปืนนี้เป็นอย่างเดียววะ ช่วงนี้ต้องอดออม
พยาบาลให้
มันอดออมความในใจเธอ เราต้องเข้าระยะประชิดนะครับ
น้องช่วยพี่ด้วย
เราต้องไปกับคนใดคนหนึ่ง ต้องตามคนใดคนหนึ่งไป ไปช่วยยิงสมทบมันจะเหมาะที่สุด เราตามปลาปักเป้าแล้วกัน เข้าใส่ปักเป้าหรือว่า พวกพี่เอก เรียบร้อยดีแม่งไม่ขยับเลย เว้ยเนย มึงก็มาโจ่งแจ้งเกินนะบางที อยู่คนเดียวแล้วมันเหงาใจเหี้ย ตายเน็ตกูปิ้งไอ้เหี้ย500อยู่คนเดียวแล้วมันเหงาใจ เน็ตปิง999บวก my god เกิดอะไรกับเซิร์ฟเวอร์ของ เกิดอะไรกับเน็ตครับพี่น้อง โอ้ โอ้หามเงย หมาสี่แมงจบเกม กูโดนลงโทษ สุดยอดครับ สุดยอด จริงๆ โอ้ อะไรวะมึงอะไรเน็ตกู เน็ตกูมันปิงเพื่อน อย่าเพิ่งลงโทษกู ที่สองด้วย โอ้ ตายแล้ว หาเรื่องเลย ถ้าเป็นโรงเรียนนะ ไม่ส่งงานก็โดนคะแนนความประพฤติน่ะ อะไรทำนองนั้น แล้วเพื่อนเราก็ไม่ขยับหลายตัวครับ ไม่ได้โดนหักคะแนนคนเดียวหรอก แต่ว่ามันก็ยังไม่มีใบเตือนอะไรมานะ ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีเหี้ยแล้ว หลังจากการตรวจสอบเรายืนยันว่าเพื่อนร่วมทีมของ ในเกมนะ มีพฤติกรรมไม่ และจะถูกลงโทษหักคะแนน 8 แต้ม กูจะได้รับแต้มป้องเพิ่มเป็นการชดเชย แต้มปกป้องนะครับ มันโดนหักตั้ง8แต้มไหมนะ เยอะนะเหี้ย เพราะว่าการจะสะสมไอ้แต้มความดีอะไรเนี่ยมันสะสมยากครับ เล่นตาหนึ่งเพิ่มมาได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวแม่งโคตรเหี้ยเลย อันนี้ผมเล่นนะ ไม่รู้ว่าทำได้มากกว่านี้หรือเปล่า โอเคพอละ เดี๋ยว part หน้าค่อยมาใช้เสียงกันใหม่นะครับ ผมก็ต้องฟาร์มด้วยแหละ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ฝากใครด้วยนะครับ